สบายดีสวัสดีพี่น้องฮอดปลาเฮ็ดอีกแล้วบาทนี้เฮ็ดลอนเฮ็ดสีทองตัวนี้นี่ดิเฮ็ดคิงเฮ็ดเพิ่งน้องครับพี่น้องคือบอกจัดโกยมาเฮ็ดขาหอนหลอกงาบตัวนี้หลอกเงินหลอกคำแทนแล้วนี่ This is all I got today อะอยู่กวะ ซากโมแตกสัก<า>เองสัก <laughs> ต้นไม้น่ะมีคลองดีบ่ Hello everyone สบายดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ s องสวรงณามธรรมศาสตร์ Welcome to best clean nature channel เอ็ดราคาแพงในโลก number one มาสตากี Oh, guys, there are I see it. Oh, yeah. It's coming right there. Oh, yeah. <laughs> ลายคู่เลยรู้ไปเถ็ดเมาร์เรลอะไรนี่แนทโว่เลอะเฮทมารเรลพี่น้องนี่ๆติ๊กปลามาอะไรก็มาเอาเห็ดนี่เห็นแล้วบอกพี่น้องมะกามลาหนึ่งบลอนนุ่มโมเมนต์บลอนแนทโว่มาร์เรลเป็นจุ่มนี่ย bơ bơ để anh mang mà mà bằng phi nong đấy, cả mưa kinh đấy, để ta cốt tế bọc nhảy này, งามธรมรมชาติตัดกินมาเลยเห็ดเนี่ยออกไหมงามธรมรมชาติเห็ดมาแล คือบอกจัดโกยมาเฮ็ดาหอนโอ้ยเ็ยนคคึ้งคั้งคันนะแม่เว้ยดนยไงได้นะ่สไปก็บเฮ็ดอันปกปลาพี่ด้องน็เลยเอาเฮ็ดบอลสะก่อนนี่ดอกเดียนะไม่ไกลเอาใส่มือดีๆนี่ตีเออเห็นบอกบอนแท้ๆแล้วนี่ดียังดีหืดได้ตอนนี้เขาบออนเขาห้องว่าดีหืดใส่ใส่ใส่แบสซ่ผ้ามพามื่อไนแม่ มันเราเห็นเออพีนองคนหน้ามาต้องย่านพี่น้องคิดตัวนี้ดีก็จะสติ้งที่มันกล้องนมันมันเปนผู้เปิ่งก็จะไลยตาเลยเออจับดีๆอย่างนี้อ๋อเยอะสติ้งเหรอบได้ดอกเดียวเลยพี่น้องเด้อเอาใจเห็นหน้าเนี่ยเอาเสนอตัวหน่อยแม่สวัสดีครับไม่พี่น้องเด้อบอกเลว่าความลาวนะหมอบอกเลยเอ้ความลาวก็สบายดีพี่น้องบโอ้คือแต่คือบึกจัดโกยเลยบอกเลยเจออีกแล้วพี่น้องเฮดบลอนด์สีทองงามธรรมชาสตร์ ไปไปเอาเห็ดอีกก่อน,นตัดขึ้นมานน่ต,ตีมันออกสีทองเลปลอนอีกไนี่จะเฮ็ดไฟใหม่สีทองมันดีหัวใจเด้อพี่น้องเฮ็ดอันนี้ความเบาบึงในกกโก้เด้อนี่มันเกิดหลังจากไฟใหม่ป่าสามปีคอยพูดแต่ประวัติมันแบบนั้นแหละ นนีี่่สวยวะบอนสีทองดีหัวใจตัวนี้ถ้าเป็นหัวใจแล้วกินยากินเฮ็ดอันนี้หากบุกินไลายเขาบอกในอินเทอร์เน็ตตากตีมไนวายโอวายเดมันดีเออเฮ็ดบลอนนี่มันสื้อวายเดมันดีแล้วก็ดีหัวใจเด้อพี่น้องเด้อวายเด,ม,ด,ดมันดีกับบุพุ้งแล้วตากแดดไล้เขาอ่ะแล้วมันก็บการโครนาอีกกินตัวนี้เข้าไปมันสิตานโครนาลำนี่เย้ They, they said you need vitamin D right? อดอไปขายจีนขายจีนนะนี่มันต้านโควิดนด้นี่ yeah yeah they said they said it's good for your heart and uh and uh vitamin D right so we need vitamin D to protect corona so this is really good ม <c oughs> ันดี้อนี่มันดีสำหรับโควิดเด้พี่น้องเ้อนี่เห็นไห เจ้าหน้าทีว่าเป็นอันด็อกเตอร์มันจะใช้พวกข่อยกระเบงในกูเกิลและในอินเทอร์เน็ตหแล้วเขาว่ามันดีวิตามินดีแล้วมันก็ดีหัวใจอีกเนี่ยอ่านบางเรื่องในในกูเกิลกูเกิลวะคนชอบกูเกิลกูเกิลนี่เฮ็ดบลอนนี่ได้เฮ็ดคิงพี่น้องกับเฮ็ดบลอนเนี่ล่ะนี่เด้โอ้ขนาดใส่แว่นตาดำเลยนี่ยังเห็นอยู่ได้พี่น้องเหยเแบบนี่เด้เฮ็นบ่อนี่เด้อันนี้เฮ็ดบลอนน์ไดนดิต้นไม้บังวัน อนเพ็ดล like ่านเพ็ดส hey, hey, ีทองตัวนี้ตัวนี้เพ็ดคิงตัวนี้อุ้ยเพ็ดคิงนี่ดีดีเข็ดคิงเข็ดเพิงน้องเข็ดคิงเข็ดเพิงเลยนี่เข็ดเพิงหวานบาหวานนะพอน้องเห็นปะคิงและทั้งเพชรพล่านเกิดเมื่อกันที่กันสอกหายก่อนมันมืดเลย ปากะสิบเห็นหุงได้ป่ะไ้นตะเวนตกะกระสิบเห็นหุงได้บาะนีนเอ้พี่น้องเด้อข้าเจ้าขึ้นมาให้เบ yup. ิ้งนี่อเด้อว้เป็นเงาเลยพี่น้องเลยพื่นเด้เด้เด้เป็นเงาบากงามเลยเพื่อนก็หอกกินเครื่องหนึ่งหางหนึ่งเด้อเดดูดูดูเพื่อนสวยปะ เจ้าผัวเฮ็ดยังอันนี้สินะฮะเจ้าผัวเฮ็ดยังนี่บ่มัดนี่เห็น,ลนและเฮ็ดคิงมันใหญ่ได้พี่น้องเลยสามมือได้ใหญ่สิเบิ่บงเดรือผลเห็นบหมว่าผลเหมือนของลินได้ผล สีว่นะเต็มคุบเลยเห็นบ่็อุบใหญ่สำเนาเจาะเต็มคุบขอไปหาทงยางใส่ก่อน <c oughs> เก็บเพชรกังคืนได้บ้านนี่มันมืดเลยเด้มาคำเด้โอ้สองดอกคุณพี่น้องโอ้ยังมีดอกน้อยอยู่จุลุม่มเ,น,เ,เออนี่ก็เน่าแล้วเออนี่เดชสองดอกคุณอาหน่นะดอกใหญ่หนึพี่น้องไอ้พุ่อนนี่โอ้ดอกเดียวโอ้อันตันอยู่เลยพุ่นเห็นบลอกพี่น้อง <c oughs> <c oughs> เก็บเพชรกลางคืนได้หนิ พิ่เกือบเลยย้อนหนึ่งเกือบได้เต็มเลยดิโอู้ดไปดูโมไว้คม,มไว้ก่อนแจ้งน้องมันจะ,ะเกิดอีกพี่นาหม่องสปาดก่อนได้นี่มาถูกวันที่สิบแปดเนยดอกบักไง่หนึ่งพี่น้องเลยเพื่อนอนะเห็ดเพึ่งหวานเห็นบ่อนเอาดูดูเพื่อนเพื่อนเห็นบ่โอ้ยังเย็นอยู่ได้นี่สตาร์ทออกใหญ่ยยบ่เพื่อนเด็ดเห็ดผึ่งหวาน เหลือคำเลยนกนุกก่งก็จนห้องจงบอนบใบหนุ่งแหละและเห็ดเพรงหวานเอาซอยตีมนมันออกก่อนบอกไปนําได้ตีนมันเขาบวชแห่หลายนี่เห็ดเพรงหวานลวเลยนี่พีน่น้องพวกเขาเก็บเป็นคำไอ้ซอยตีนออกก่อนตีมนมันออกโอ้บักกันแข็งนี่แหละน้ำเบอร์วันเลยนี่นะนี่หัวน้ำเบอร์หนึ่งแล้วนี่นะเขาซื้อแพงนะนี่ chung bụi chung lấy cái ô ô ô đu sợi thân thái hụt chắc quả này chung lấy hết thương vàng ừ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  พี่น้องเห็นบ่พี่โอ้ยเบิ่งเด้อพี่ตัดตีมันออกเนี่ยตัดตีมันออกน่ะมันจังมันจังบ่เปื้อนนี่ดอกมื้อนี้แกงกะแซ่บพุ้นละโลพุ้นอั่นเด้เด้อพี่น้องเอ๊ะจิ้มกูละตัดตีมันออกครับ เดอพี่น้องคุณนอกนี่สวยตัดเฮ็ดให้พี่น้องเบ,บิบ่งนี่จุ่มบักะลาอย่างนี้เป็นละบ่นี่เห็น,นบ่พี่น้องให้หน่อยจุ่มสามจุ่มสามจุ่มมันได้สามดอกมันได้เลยงามๆดูดูพี่น้องมันสวยบ่เดี๋ยวตัดลดี๋ยวบุญ เดีอยมาบริเวณเขนุ่งได้มาดูเพื่อนเพื่อนบงนี้นี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวจะตัดมันแดดกำลังส่องมาอีกออาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหนาเด้อคลิปนี้ขอจบก่อนเดี๋ยวจะพาไปหาเห็ดอีก thank you for watching ขอบคุณขอบใจสวัสดีครับ